สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 21 ถึง 27 มิถุนายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวมังกรจะมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็หนักแน่นมากขึ้น จะค้นพบความสุขนะคะ ความสงบได้จากตัวเองนะคะ บางคนก็จะได้เจอผู้ใหญ่ใจดีที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ทั้งเรื่องของการเงินหรือบางคนอาจจะได้ช่วยเรื่องงานนะคะ คุณเองก็จะเป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อเช่นกันนะคะ เรื่องการงานนะคะ ชาวธนูจะมีเรื่องให้เจอปัญหาจุกจิกบ้างนะคะ โดยเฉพาะการที่ มีลูกน้องบริวารหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ในที่ทำงานนะคะ อันนี้ก็จะพบเจอปัญหาจุกจิกให้ต้องแก้ไขหรือว่าเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกกวนใจนะคะ หรือว่าหงุดหงิดได้ง่ายนะคะ สัปดาห์นี้จะเหมาะกับท่านที่เป็นแพทย์พยาบาล หรือว่าเป็นครูอาจารย์นะคะ นักการศาสนาเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา ศาสนาพิธีต่างๆ อะไรแบบนี้ก็จะถูกโฉลกนะคะ รวมทั้งท่านที่ขายของเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา เรื่องของสังฆทานต่างๆนะคะ อาจจะมีออเดอร์เพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่ามีคนใจดีเข้ามา ซื้อนะคะ เข้ามาเหมาสินค้าของคุณได้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ เป็นช่วงที่จะได้วางแผนใช้จ่ายมากขึ้น มีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ สัปดาห์นี้ชาวมังกรอาจจะได้จ่ายออกค่อนข้างมากนะคะ ทางนี้ก็เลยทำให้เริ่มระมัดระวัง แล้วก็เตรียมวางแผนเรื่องการใช้จ่ายระยะยาวเพิ่มขึ้นนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ สัปดาห์นี้ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ จะเป็นแค่เรื่องหยุ่มหยิมเรื่องจุกจิกกวนใจอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะคะ บางคนก็ให้ระวังเรื่องของความดันความเครียดนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดถ้าพบรักนะคะ เหมาะกับคนที่มีอายุห่างกัน อายุมากกว่ามากๆ หรือว่าน้อยกว่ามากๆ อันนี้ก็ถูกโฉลกนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ รักกันแบบมีเหตุมีผล เป็นสัปดาห์ที่ไม่หวานมากนักนะคะ แต่ว่ามีความมั่นคงในครอบครัวค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ